หลวงพี่ใช่ไหมครับที่อยากจะเผยแผ่ธรรมะ
ใช่แล้วก็ทำทุกวันนะ มีอะไรช่วยไหม ตอนนี้เรามีโครงการผู้นำแสงสว่างออนไลน์ด้วยนะ
แต่ยุคนี้ใครจะมาสนใจธรรมะครับ
เพราะว่าหนูอยากให้โลกนี้ สังคมนี้มีแต่คนดีๆค่ะ
ก็มันเป็นไปไม่ได้ คิดสิคิด
หนูคิดว่าไม่ยากเลยค่ะ พวกเราทุกคนสามารถมาพยายามด้วยกันได้นะคะ
สังคมแบบนี้จะเผยแผ่ไหวเหรอ
ก็ไหวนะ เพราะการเผยแผ่ในยุคนี้เนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไร เราแค่ต้องคอยสร้างสื่อสีขาว ที่จะไปสู้กับสื่อสีดำที่คนส่วนใหญ่เขาสนใจเท่านั้นเอง
ฮ่า ทำคนเดียวจะไปรอดเหรอ
ทุกครั้งที่เห็นธรรมะในโซเชียล เราก็พร้อมที่จะกดแชร์ให้เสมอ
เอาจริงดิ
ทุกคนรู้ไหมคะ แค่มีเว็บ ศูนย์จุดสอง today เท่านี้ก็เปลี่ยนโลกได้แล้วค่ะ ถ้าทุกคนมาช่วยกันร่วมกันทำหน้าที่นี้ โลกของเราจะไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอนค่ะ
ง่ายแค่นี้เองเหรอ อ้าว แล้วเนี่ยนั่งทำอะไร
กำลังไลฟ์สดงานบุญอยู่ค่ะ
แล้วไม่ให้ช่องใหญ่ๆเขาทำไปล่ะ
การไลฟ์เองได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนดู รู้สึกสนุกและถูกใจมากๆค่ะ
แหมก็ว่าไปนั่น
เรามีการทำงานกันอย่างหนักมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับสื่อธรรมะออนไลน์นะคะ แต่หากจะดีกว่าไหมคะ ถ้าทุกท่านนะคะ ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในการสร้างคอนเทนต์ธรรมะออนไลน์ดีๆ ภายใต้โครงการผู้นำแสงสว่างนั่นเองค่ะ
โครงการนี้มีอะไรดีล่ะ
และในโครงการนี้นะคะ ก็จะมีคอนเทนต์สื่อธรรมะดีๆ มากมาย รวมถึงเครื่องมือในการช่วยเหลือต่างๆ และยังมี
โล่รางวัลประจำปีสำหรับปีนี้ผู้ที่มียอดคะแนนติดอันดับจะได้ขึ้นเมตาเวิร์สค่ะ
โอ้โห แล้วต้องทำนานแค่ไหน
สองเดือนเองค่ะ
การทำงานทุกวันนี้เนี่ยใครเก่งออนไลน์ก็ประสบความสำเร็จได้มากกว่า การเผยแผ่ธรรมะก็เช่นเดียวกัน
อือหือ
ออนไลน์คือการทำหน้าที่กัลยาณมิตรในโลกยุคใหม่
กล้าที่จะปรับตัว เผยแผ่ธรรมะให้ทันยุคทันสมัยณตอนนี้ โอกาสมาถึงแล้ว
ด้วยความมุ่งมั่นนะคะ ขยันอดทน และมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนนั่นเองค่ะ
แค่มีใจอยากจะสร้างสิ่งดีๆให้กับโลกนี้ สร้างความสงบให้กับโลก เท่านี้ก็เป็นผู้นำแสงสว่างได้แล้วค่ะ
แล้วต้องทำไงล่ะ
ติดต่อมาได้ที่ ไลน์ Open Chat ผู้นำแสงสว่างออนไลน์ หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ หก สอง หก สอง วันอาทิตย์ที่เสา เอ็ม ยี่สิบห้า สภาธรรมกายสากล เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย